ประเทศไทยเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยชายหาดที่สวยงามอาหารที่อร่อยวัฒนธรรมที่เป็นมิตร และรวมถึงระบบขนส่งที่สะดวกสบาย นั่นจึงทำให้การเดินทางมาที่นี่กลายเป็นเรื่องง่าย นักท่องเที่ยวจำนวนมากมาจากทั่วทุกมุมโลกต่างยกให้ประเทศไทยเป็นสถานที่ที่พวกเขารัก และอยากกลับมาเยือนอีกครั้งหากมีโอกาสในครั้งถัดไป อย่างไรก็ตามในขณะเดียวกันประเทศไทยกลับถูกมองในแง่ลบจากประเทศเพื่อนบ้าน ยกตัวอย่างเช่น จะมีเพื่อนบ้านบางกลุ่มที่ยังมองเมืองไทยในแง่ลบเช่นลาวเขมรและเมียนมา คำถามเหล่านี้ถูกตั้งขึ้นโดยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ได้เข้าไปแชร์มุมมองผ่านเว็บไซต์คลอล่า ซึ่งชาวต่างชาติต้องการเข้าใจว่าเหตุใดประเทศไทยจึงถึงถูกมองข้ามเช่นนั้น ทั้งที่ในมุมมองของชาวต่างชาติท่านนี้มองประเทศไทยดูเหมือนจะเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมในทุกๆด้าน นักท่องเที่ยวคนดังกล่าวได้แชร์ประสบการณ์การเดินทางของเขาโดยกล่าวว่า ผมใช้เวลา1 ปีในการเดินทางไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และใช้เวลาส่วนใหญ่ในประเทศไทยเวียดนามกัมพูชาและลาว ผมยังคงคิดว่าประเทศไทยเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมมาก และรู้สึกเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองของผมในภูมิภาคแห่งนี้ การเดินทางภายในประเทศไทยทำได้ง่าย และราคาถูกกว่าประเทศอื่นๆ นอกจากนี้กรุงเทพยังเป็นศูนย์กลางแห่งการเดินทางที่สะดวกสำหรับการเดินทางต่อไปยังจุดมุ่งหมายอื่นๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ชายหาดในประเทศไทยถูกยกย่องว่ามีความสวยงามกว่าชายหาดส่วนใหญ่ในภูมิภาคแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตกระบี่หรือเกาะสมุย ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับโลก นอกจากนี้อาหารไทยยังได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่ชาวต่างชาติ เพราะมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์และมีตัวเลือกที่หลากหลายอีกด้วย วัฒนธรรมไทยก็มักได้รับการยกย่องว่าเป็นมิตรเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บางประเทศในภูมิภาคแห่งนี้อาจมีวัฒนธรรมที่เคร่งครัด หรือไม่เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวมากนัก แต่ประเทศไทยกลับให้ความรู้สึกอบอุ่น และเป็นกันเอง อย่างไรก็ตามเขารู้สึกสับสนว่าทำไมประเทศไทยถึงถูกเพื่อนบ้านมองในแง่ลบ ทั้งที่เป็นประเทศที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั่วโลก หากเรามองจากมุมมองของชาวต่างชาติท่านนี้ ประเทศไทยจะถือว่าเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับนักเดินทางหน้าใหม่ที่ไม่เคยมาเอเชียมาก่อน แม้ว่าจะมีนักท่องเที่ยวมากมายในแหล่งท่องเที่ยวหลัก และนี่คือสิ่งที่ผมมองว่าเป็นสาเหตุหลักที่ประเทศไทยถูกมองในแง่ลบจากเพื่อนบ้านคือ 1. จะมีเรื่องของประวัติศาสตร์และข้อพิพาทตามชายแดน ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับเพื่อนบ้านอย่างลาวกัมพูชาและเมียนมา พวกเขาจะมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานและซับซ้อนมาก บางครั้งมีข้อพิพาททางดินแดนเช่น กรณีของปราสาทพระวิหารระหว่างไทยและกัมพูชา หรือปัญหาชายแดนไทยเมียนมา ซึ่งส่งผลให้เกิดความตึงเครียดระหว่างสองประเทศ แม้ว่าปัจจุบันความสัมพันธ์ทางการทูตจะดีขึ้น แต่ความรู้สึกที่ตกค้างจากประวัติศาสตร์ยังคงมีอยู่ในกลุ่มประชาชนบางส่วน 2. อิทธิพลทางเศรษฐกิจของเมืองไทย ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้าน หลายบริษัทของไทยเข้าไปลงทุนในกัมพูชาลาวและเมียนมา นั่นจึงทำให้พวกเขาบางกลุ่มรู้สึกว่าไทยมีอิทธิพลมากเกินไป จากปัจจัยข้างต้นจะเห็นว่ามุมมองของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มีต่อประเทศไทย อาจจะแตกต่างจากมุมมองของชาวเพื่อนบ้านในภูมิภาคแห่งนี้ นักท่องเที่ยวมักมองประเทศไทยในแง่ของความสะดวกสบายและความเป็นมิตรกับผู้คน แต่สำหรับชาวลาวกัมพูชาและเมียนมา พวกเขาบางกลุ่มยังมองประเทศไทยผ่านบริบททางประวัติศาสตร์เศรษฐกิจและสังคมที่แตกต่างออกไป แม้ว่าประเทศไทยจะได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั่วโลก แต่ความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านยังคงต้องอาศัยความเข้าใจและการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ในท้ายที่สุดแล้วผมยังคงยกให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเสน่ห์และให้การยอมรับในด้านที่ดีอีกด้วย อย่างไรก็ตามการที่ประเทศเพื่อนบ้านมองไทยในแง่ลบไม่ได้เกิดจากปัจจัยเพียงอย่างเดียว แต่เป็นผลจากประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ และปฏิสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมที่ซับซ้อน การเข้าใจที่มาของมุมมองเหล่านี้จะช่วยให้สามารถปรับปรุงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านให้ดีขึ้นในอนาคตได้ ครับผมและหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีชาวอาเซียนรวมถึงชาวต่างชาติได้แห่กันเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้เป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ โดยความคิดเห็นแรกบอกว่าเพื่อนบ้านที่ไม่ชอบไทยคือสรุปสั้นๆ คือพวกเขาไม่ชอบคนไทยล้วนๆ ไม่ว่าจะทำอะไรชาวไทย พวกเขาก็จะประสบความสำเร็จทุกอย่าง เพื่อนบ้านเลยก็เลยตาร้อน เพราะพวกเขาทำไม่ได้อย่างไทยเลยสักอย่าง ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันเคยไปประเทศไทยและสิงคโปร์ในเอเชียแต่ที่นั่นทำให้ฉันอยากไปอีก ฉันคิดว่าประเทศไทยเป็นการแนะนำเอเชียที่สมบูรณ์แบบ มันทำให้คุณอยากไปอีกมาก ซึ่งทำให้คุณมีแรงบันดาลใจทั้งหมดที่คุณต้องการ ความคิดเห็นท่านต่อไป ในอดีตคนไทยไม่เคยรังเกียจเพื่อนบ้านเลยเราถูกสอนแต่เด็กว่าเพื่อนบ้านคือญาติพี่น้องของเรา คนไทยของเราได้ช่วยเหลือเพื่อนบ้านมาตลอดทั้งการรักษาและการศึกษา แต่ 5 ปีหลังมานี้จะมีเพื่อนบ้านรังเกียจพวกเขามาก นั่นคงจะเป็นเพราะเรื่องที่ถูกสอนมาตั้งแต่เด็กให้รักเพื่อนบ้าน แต่เมื่อรู้ว่าเพื่อนบ้านไม่เคยมองเราเป็นพี่น้องกลับกับพวกเขามองเราเป็นศัตรู ความคิดเห็นท่านต่อไป เพราะสมัยก่อนประเทศเราจนมาก เพราะต้องจ่ายเงินให้ฝรั่งเศสจนเงินเกือบหมด เพื่อแลกกับการไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของตะวันตก ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านเป็นเมืองขึ้นของตะวันตก แต่ปัจจุบันไทยพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ จนแซงหน้าขึ้นมาแบบทุกวันนี้ เพื่อนบ้านของเราเปลี่ยนไปปกครองแบบคอมมิวนิสต์เลยทำให้ประเทศของพวกเขาล้าหลังไป ความคิดเห็นท่านต่อไป ประเทศไทยมีความรู้ด้านการท่องเที่ยวดีกว่าประเทศอื่นๆ ในเอเชีย และดีกว่าประเทศอื่นๆ ส่วนใหญ่ในโลกด้วยซ้ำ ประเทศไทยเข้าใจว่าคนตะวันตกทั่วไป คาดหวังอะไรในช่วงวันหยุด โดยเฉพาะในแง่ของบริการกิจกรรมและสิ่งอำนวยความสะดวก และประเทศไทยสามารถเสนอสิ่งเหล่านี้ในราคาที่แข่งขันได้ นั่นคือข้อได้เปรียบในการแข่งขันที่ทำให้พวกเขาแตกต่างจากประเทศอื่นๆ ความคิดเห็นท่านต่อไป สำหรับฉัน การเดินทางไปต่างประเทศครั้งแรกนั้นง่ายมาก เมื่อพิจารณาถึงคุณค่าแล้ว ประเทศไทยถือเป็นอันดับหนึ่งฉันพาคู่ของฉันไปที่นั่น เพราะเป็นการเดินทางไปต่างประเทศครั้งแรกของเธอ เราไม่ได้ไปงานปาร์ตี้แต่ได้ไปเที่ยวภูเก็ตและกรุงเทพ ใช่มันอาจจะดูมีนักท่องเที่ยวมากเกินไปแต่ก็ช่วยให้เรารู้สึกสบายใจขึ้นเมื่อรู้ว่า ถ้าเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นเราก็สามารถพูดคุยกับนักท่องเที่ยวเพื่อขอความช่วยเหลือได้ ความคิดเห็นท่านต่อไป เพื่อนบ้านไทยสามประเทศควรจะเป็นชาติที่ยิ่งใหญ่และเจริญรุ่งเรือง แต่เพราะชาติเจ้าอาณานิคมเข้ามากอบโกยความมั่งคั่งและกดถ่วงความเจริญ นั่นจึงทำให้การศึกษาและการพัฒนาไม่เป็นไปอย่างควรจะเป็น ต่อมาก็ได้รับอิทธิพลจากระบอบคอมมิวนิสต์ปิดหูปิดตาประชาชน บ้างก็สร้างเรื่องเท็จว่าไทยคือศัตรูขโมยทุกสิ่งไปจากเขา ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ ชาวเขมรอยู่อันดับหนึ่งพวกเขาไม่เคยเป็นเพื่อนแท้กับประเทศไทย แต่ฉันไม่สนใจสิ่งที่ฉันสนใจคือความพยายามของพวกเขาที่จะเลียนแบบวัฒนธรรมไทย และอ้างว่าเป็นวัฒนธรรมของพวกเขาเอง อันดับ2คือเมียนมาประเทศที่สร้างปัญหาให้ไทยมากที่สุด จนถึงปัจจุบันและในอนาคต คุณไม่รู้จริง ๆ หรือว่าคุณไม่เข้าใจ ตั้งแต่ความวุ่นวายทางการเมืองของเมียนมาตั้งแต่ปี 2505 จนถึงปัจจุบันประเทศไทยต้องแบกรับภาระความไม่มั่นคงมากกว่าประเทศอื่นใด เรามีค่ายผู้ลี้ภัย 9 แห่งตามแนวชายแดน ซึ่งให้ที่พักพิงแก่ผู้คนกว่าแสนคน ปัจจุบันสหประชาชาติไม่สนับสนุนเงินทุนอีกต่อไป และประเทศไทยต้องจ่ายเงินเองเพื่อดูแลพวกเขา นอกจากนี้เรายังมีชาวเมียนมาที่อพยพเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย 4.7 ล้านคน ยิ่งมีคนมากขึ้นปัญหาก็ยิ่งมากขึ้นฉันไม่อยากเห็นเรื่องเกี่ยวกับการเห็นข่าวเกี่ยวกับชาวเมียนมาที่เริ่มก่อปัญหาในประเทศไทย ฉันได้เห็นเรื่องแบบนี้มาตลอดชีวิตแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อไป เท่าที่ผมเห็นมีอยู่2ประเทศคือกัมพูชาและจีนแผ่นดินใหญ่ กัมพูชามีปัญหาด้านวัฒนธรรมกับประเทศไทย ซึ่งมักจะเป็นที่ถกเถียงกันในโซเชียลมีเดีย ชาวเขมรจำนวนมากเข้ามาทำงานในประเทศไทย และพวกเขาก่ออาชญากรรมมากมายในประเทศไทย และเคยเผาสถานทูตไทยมาแล้ว นอกจากนี้คนไทยส่วนใหญ่ไม่ได้สนใจกัมพูชาเลย ฉันคิดว่าต้องมีคนไทยที่ชอบพวกเขาและกัมพูชาเพียงแต่ฉันไม่เคยเห็นพวกเขา คนไทยบางคนยังรู้สึกเห็นอกเห็นใจชาวเขมรที่ถูกเพื่อนร่วมชาติเมินเฉยโดยห้ามปรามไม่ให้เหยียดเชื้อชาติ เพราะชาวเขมรที่ทะเลาะกับคนไทยส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มในโซเชียลมีเดีย และชาวเขมรที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยเป็นกลุ่มที่แตกต่างกันมาก ความคิดเห็นท่านต่อไป ประเทศข้างบ้านต่างอึดหาไทย เพราะไทยเจริญกว่ามีแต่คนมาเที่ยวไทย พวกเขารู้จักประเทศไทย ชีวิตความเป็นอยู่คนไทยดีกว่าข้างบ้าน หลายอย่างที่ประเทศไทยดีกว่าข้างบ้านในทุกเรื่อง ข้างบ้านสามประเทศไม่ชอบไทย แต่พวกเขากลับแห่มาทำงานที่ประเทศไทยแทบจะหมด ความคิดเห็นท่านต่อไป ไม่มีประเทศใดในโลกที่ประเทศไทยไม่ชอบเพราะประเทศไทยเป็นประเทศธุรกิจ ประเทศไทยทำธุรกิจทั่วโลกและยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทุกประเทศให้มาเยี่ยมเยียน และสร้างมิตรภาพกับคนไทย เพื่อที่เราจะได้ทำงานร่วมกันและแบ่งปันความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ ความคิดเห็นท่านต่อไป ส่วนใหญ่แล้วคำถามนี้ไม่ค่อยได้ผลเลย เนื่องจากเป็นการถามถึงอคติเชิงลบที่หลายคนปฏิเสธ ซึ่งอาจจะไม่เคยนำไปใช้ได้อย่างสม่ำเสมอตั้งแต่แรกอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามฉันจะลองเดาดูเกี่ยวกับความประทับใจต่างๆ เพราะน่าสนใจที่จะลองพิจารณาดู ส่วนตัวแล้วฉันคิดว่ากัมพูชากับเมียนมาการท่องเที่ยวจากประเทศเพื่อนบ้านเหล่านี้ดูเหมือนจะไม่ใช่ปัจจัยสำคัญมากนัก และฉันก็ไม่แน่ใจเกี่ยวกับความประทับใจทั่วไปของผู้คนสถานที่เหล่านี้ แต่ความตึงเครียดระหว่างประเทศเหล่านี้ไม่เหมือนกับที่เกิดขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เหลือ ทั้งสามประเทศมีความแตกต่างทางประวัติศาสตร์กับประเทศไทย ฉันอยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วคนไทยค่อนข้างเปิดกว้างและเป็นมิตร และฉันคิดว่าคนส่วนใหญ่จะมองคนอื่นๆ จากทั่วโลกในแง่บวกเช่นเดียวกัน และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียนและชาวต่างชาตินะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อคลิปวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ